โอเค หายแล้ว
โอเคโอเคมันได้ไป
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
ดิดไปดิดดิด
อ้าว อ้าวจุอ้าวไอพี อ้าวไปไหนละ What the เฮ้ย มึงเอามึงทำอะไรเนี่ยเห็นไหมกูหลงไปกด skill นี่เลย ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับไม่ได้รับเชิญนะครับมันบอกว่าอยากถ่ายด้วยนะครับผมนั่นก็คือ พ่อกินเนี่ย อ่ะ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  เงินโดอาจจะ ทันโด พี่เราเลยไปบ้านเรา ในมาดูตรงนี้เลยมาตรงนี้ดิ กูวากามอนเออใช่ อย่าไปนึง ขอกิน แป๊บนึง แป๊บนึงกินแล้ว นั่นไงนั่นไง บอกแล้วไม่เชื่อพ้น ไอ้ กูพ้นมั่ง โอ้ มิดชิดเลยไม่มีของอะไรเลย ไอ้สัตว์ กู ไม่เห็น ไม่เห็นเสือกรอกูด้วยกูตามมึงไม่ทัน รอกูด้วย หรือว่ามีคนมาตีก่อนแล้ววะอาจจะอะโตชิบหายกูแล้ว หยุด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  ปิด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 ดิ มารอสักประมาณห้านาทีป่านไปแล้วนะครับท่านผู้ชมไอสัตว์ แม่งรอไปห้านาทีแล้วไม่เกิดเลย ดู ดูคนหลังไหลกำลังจะมาตีอยู่เนี่ยโอ้ ชาตินี้จะได้ตีไหมเนี่ยมันตีรวมอยู่แล้วพี่ หืมพี่ เงียบเงียบอีกพี่ มันสามารถตีรวมกันได้อยู่ด้วยเหรอไอ้บอสอยู่ตรงเนี้ย อ๋อได้
ไม่เป็นไรครับเห็นมันวิ่งขึ้นเห็นมันวิ่งขึ้นบันได
พี่ พี่พี่กูถ่ายอยู่เลย โดนแกล้ง โดนแล้วมึง โดนโดนอาจจะ
เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นบันไดพี่
ลำลำคาญ
ยิงให้ผมด้วยละกัน
ไปละ โดนโดนแต่ไปหาละไปหาละ
มันอยู่หลังตู้เซฟ
โอ้ ทำไมมันนานเกิดจังสิวะ ยืนอยู่เฉยๆแล้วเนี่ย
ตายตายตายแล้วยี่สิบ
หันหลังวับ เฮ้ อาจจะ เฮ้ โอ้ยรอนานเหลือเกินกูออกเกมแป๊บรอไหม
พี่แม่มาเก็บมาเปิดดิ
เกิดแล้วมันเกิดแล้ว เกิดแล้วมันเกิดแล้ว เกิดตีดิเอา เอา เอาไม่ตีอีก
ไอ้พี่
เอา
ไอ้ตรงข้างบ้านมันตายแล้ว
แล้วเจ้า ปูด
ว่า เป็นมันเป็นนามันเป็นนาคือแค่ก็เป็น เอาเปล่า
ทำว่า
โอ้
เอาเปล่า
อะไร
แค่กับโป้ <laughs> อาจารย์ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วย อาจารย์จู่ๆก็วูบ ยังเหลืออีกตัวนุ่น ใครจะเอาอันนี้วะ <laughs> ขาดอีกอันนี้กำจัดเลมอนธรรมดาห้าอีกห้าอันนี้อีกสามหัวหน้าอ่ะยังเฮีย มานี่หงโมง
ต้อง
เฮกช็อตอะ
โอ้ตัวขาวด้วย มีคนอีกเหรอ
ไม่เฮกช็อตแล้ว แป๊บนึงโอ้จู่ๆอยากก้นปากโอ้กินอาหารมาเยอะ
พี่ต้าล็อกหลังท้ายหน่อยไหมผมจะวิ่ง
เฮ้ยโซล่าไม่ไหวแล้วปูด
โดนไปทัน
เออ
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะขึ้นในนั่น
ตาย
ผมจะขึ้นหลังคา
โอเคครับผมจะมาเปิดการ์ดกันนะครับคุณพี่พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม
กวนตีนเตะเลย
พร้อมแล้ว กี่นาทีแล้วครับ
กวนตีนเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลง
เซิร์ฟเวอร์แอดมิน
โอ้เกิดมาแล้วเฮ้ยขอตัวนี้
เห็นยังไง อ่าธรรมดา
เชียนตี้หน่อยอันดับเก้า
อ้าว เฮ้ยขอหนังกระดูกด้วยหนังกระดูกกูชอบ
อันดับเก้าเชียนตี้หน่อย
พี่ดอนเปลี่ยนเป็นชื่อพี่ดิเปลี่ยน
หนังกระดูกพี่ชอบจริงๆ
เปลี่ยนจากมิสเตอร์บีมเป็นชื่อพี่ดิผมไม่รู้เรื่องว่าใครเป็นใครเลย สวัสดี
บอส โอเค
สวยสวย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อ่าถ่ายเพิ่งถ่ายเนี่ย
จะเอา
อืม ว้าว ว้าวเฮ้ยนายขอตีมั่งดิ ปึ๊บอืมหืม
บอกดิกูเก็บ
อืมหืม ไม่มีอะไรเลย
เอายุบหน้าจออีก
อาจจะ อ่ะเอาเอาดิอันเนี้ยอันหนึ่งอ่ะ อันเมดิจิคอเราได้ไปแค่อันเดียวมั้งเดี๋ยว ได้คนละอัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะดิจิคอไหนวะอ้าวคออยู่นี่
เฮ้ยแม็กเอสพีดี
อ้าวนี่อะไร
เฮ้ยผมหน้าจอมืด
ใช่ครับเจอแล้วต่อหน้ากูข้าเลย
เจเจอยู่หลังบ้าน
ทำไม
หันหลังแล้วจะทำไม
หลังหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
กันพูด
อัพนี่มันดีจริงๆ
เฮ้ยมันคาน
ดูด้วย
เอามันมัน
อัพทั้งวันยังได้เลยเนี่ย
เอามันยิง
โอ้
โอ้อะไรวะอีนั่นนั่งนี่ก่อนไหม
อัพต่อไป ไม่สน
เอ้ยมันยิงมันไปติดหัวเราก็นึกว่ามัน
โอเค เฮ้ยถ่ายแป๊บ
บอกว่าเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตี ได้อะไร วิ่งวิ่งเฮ้ย เฮ้ย
ตายอยู่ขี้เกียจใช้เกิด บุรีรัมย์
ได้ไข่แล้วมึงหนีไปเลย ไอ้สัตว์ ไป ได้ไข่ปุ๊บไม่ไปรีเทิร์น รอรอฟังผมทำไม
รับที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนิดเดียว
ใช่ อ่าเพิ่งอัดเดี๋ยว มี
คิวอะไรวะ
เอาไป
เออพี่แบงค์ไปเซิร์ฟในตู้เมื่อวานที่มันอยู่
เข้าเปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะ skill แรกอ่ะอาจจะ เออเอาไปเอาไปแดกโอ้โหเข้าที่หก อ่านเอาอย่างนี้ใช่ไหม
สไนบิ๊กมัน
เอาอย่างนี้อืม เอาปูใส่ให้ โอ้เออตายทีโอ้ย ก็ มีแต่เงิน
แล้วพี่แล้วแล้ว
ยังดีดีกว่าไม่ได้ กินนะ ไม่มีน้ำกินเลยโอ้ฮัลโหลโจโจอะไรเลยฮัลโหล
ดีเอ็กซ์ขอหน่อย เดินไปเดินมาลงมี
ช่วยตีหน่อยดิ
โอ้เซ็งว่ะ
มาช่วยดิ ข้ายังไม่เข็ดเว้ย
หน้าที่ของกากครับท่านผู้ชมครับ
วืดวืดทั้งสอง บุ่ม
แตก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  แตกแตกแตก
เร็ว
ขาดแล้ว ไม่มีเลยเนี่ย
ไปเร็วแล้วกูไปเร็วอ้าช่วยด้วยนะ
มันเหลือห้าสิบนัดเนี่ย
ป้าขอขอค่าไทยหน่อยฮะ
จริงหรือเปล่าเปิดเปิดชื่อดี
ดิจิ
นั่นไง
อ้าวอ้าวมาฟิวเจอร์
ก่อนที่ก่อนเอาที่ไปเก็บก่อน
เอ้ย เอ้ยใครมาฟิวเจอร์กับมึง อ่ะเฮ้ยเฮ้ย สัตว์
โอ้แล้วมันยิงทะลุพุ่มมันคือพี่
โอเคครับผมก็ต้องขอจิบจบคลิปแค่เท่านี้นะครับโอ้ย นู่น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  โอเคครับผมก็เอาจะบะ ขอลาคลิปไปเท่านี้นะจ้าไปละ